มาซื้อสินค้าของเราซ้ำ ถ้าเราไม่มียี่ห้อไม่มีเครื่องหมายการค้า เขาก็อาจจะเรียกผลิตภัณฑ์ของเราไม่ถูก แล้วอย่าลืมว่าสบู่โปรตีนไหม มีตั้งเยอะนะ มีเป็นร้อยๆเจ้าที่ผลิต นะคะ อันนี้เนี่ยนอกจากว่าเรามีเครื่องหมายการค้า แล้วเราได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราหรือเปล่า การพัฒนาผลิตภัณฑ์ในยุคนี้เขาจะเรียกว่าอาศัยวทนเนาะ คืออาศัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาช่วยในการพัฒนา ซึ่งถ้าถามว่าความสามารถในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเป็นของฝั่งไหนคะ ฝั่งอาจารย์ถูกต้องไหมคะ แล้วผู้ประกอบการก็จะถึงจะนำสิ่งที่พัฒนาขึ้นนะคะ ไปใช้พัฒนา แล้วทำผลิตภัณฑ์จำหน่ายในท้องตลาด ดังนั้นเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการชุมชนนะคะ หรือทั้งนักวิจัยมีการทำงานที่ประสานกัน เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน แน่นอนว่าเวลาที่อาจารย์เขาสอนอยู่ในมหาวิทยาลัย เขาอยากจะทำงานวิจัยสักเรื่องหนึ่ง บางทีเขาคิดไม่ออกนะคะ ว่าจะทำวิจัยเรื่องอะไรดี ให้มันสามารถตอบโจทย์ของผู้ประกอบการได้ อาจารย์จะต้องทำยังไง ถึงจะได้อยาก ถึงจะได้รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรแล้วอยากจะใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีพัฒนาหรือเปล่า เราต้องทำยังไงคะอาจารย์
ไม่รู้เลย
ได้ยินเสียงอาจารย์ตอบมาว่า ก็ต้องไปถามเขาค่ะ ว่าเขาอยากพัฒนาอะไร แล้วเรา
ไปดูปัญหาของเขา
ไปดูปัญหาของ เห็นไหมอาจารย์ตอบได้เห็นไหม
ค่ะ ไปดูปัญหาของเขา
ไปดูปัญหาของเขาแล้ว แล้วมาดูซิว่าเราสามารถใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีไปช่วยเขาแก้ปัญหาปัญหานั้นได้อย่างไร เห็นไหมคะว่าเราทำงานร่วมกันนะคะ แล้วถ้าเกิดอาจารย์เขาได้โจทย์จากเรา เขาก็จะทำงานวิจัยที่ตอบโจทย์ อาจารย์ไม่ต้องมานั่งมโนค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นในยุค ยี่สิบ ปีก่อน สมัย สมัยที่ผู้บรรยายเป็นผู้ช่วยวิจัย เคยเป็น อันนี้เคยเป็นผู้ช่วยวิจัยมาก่อน สมัยก่อนอาจารย์จะมโนเองนะ ว่าฉันอยากจะทำวิจัยเรื่องนี้ แล้วก็เขียนข้อเสนอโครงการไป ได้ทุนวิจัยมา แล้วไปไหน งานวิจัยไปไหน ไปไหนก็ไปสิ ใช่ไหม แต่ทุกวันนี้นะคะ มันจะมีความเปลี่ยนแปลงละ ในทุกวันนี้เราจะเห็นสังเกตเห็นได้ว่าการที่อาจารย์จะได้รับทุนวิจัย เขาจะถามถึงเรื่องการใช้ประโยชน์
อืมเรามา
เขาจะถามว่าเกิดทรัพย์สินทางปัญญาหรือไม่ หรือเอาโจทย์นั้นมาจากไหน หรือในการที่เราทำวิจัย ในบางครั้งในบางโครงการ เขาให้จับมือกับ ผู้ประกอบการ ให้จับมือกับผลิตภัณฑ์ ผู้ประกอบการชุมชนหรือ บริษัทเข้าไปแล้วถึงจะขอทุนได้ เห็นไหมคะว่า รูปแบบของการให้ทุนวิจัยก็เปลี่ยนไป แล้วในขณะที่ มีผู้ประกอบการชุมชนมากมายที่ต้องการความช่วยเหลือทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ อันนี้เราทำงานด้วยกันได้นะคะ ได้รับโจทย์มาเราทำวิจัยให้ตรงโจทย์ จากนั้นผู้ประกอบการก็นำผลงานวิจัยนั้นไปใช้ประโยชน์ ไปทำให้เกิดการสร้างอาชีพนะคะ เกิดรายได้ที่เพิ่มขึ้น ก็ช่วยกันพัฒนาไปนะคะ อันนี้เราก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าไม่ว่าเราจะเป็นผู้วิจัยนะคะ หรือว่าเป็นผู้ประกอบการ เราจะทำให้เกิดผลงาน เกิดผลงานแล้วเนี่ย ยื่นจดคุ้มครองได้ไหม การมีทรัพย์สินทางปัญญาหรือการได้รับจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ในบางประเภทต้องขอต้องยื่นคำขอ บางประเภทได้โดยอัตโนมัติ เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้จักทรัพย์สินทางปัญญาเหล่านี้ ย้ำนะคะว่าบางประเภทการจะได้รับความคุ้มครองต้องยื่นขอจดทะเบียน เช่นเดียวกันกับ เช่นเดียวกันกับการที่เราแต่งงานค่ะ ถ้าเราแต่งงานกับเขาแต่เราไม่ได้จดทะเบียนตามกฎหมายแล้วเราเป็นเจ้าของเขาไหมคะ
ไม่
ไม่ค่ะ นะคะ แต่ถ้าเราจดทะเบียนล่ะคะ
มีสิทธิ์
มีสิทธิ์นะคะ นั่นค่ะอาจารย์ไม่จดไม่มีสิทธิ์นะคะ <laughs> อันนี้เหมือนอินเนาะ
อืม
นะคะ ทรัพย์สินทางปัญญาหลายประเภทนะคะ ที่จะต้องยื่นขอจดทะเบียนนะคะ อันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้จักในทุกประเภท และทั้งนี้ทั้งนั้นมีบางประเภทที่ได้โดยอัตโนมัติ คำว่าได้โดยอัตโนมัติก็หมายถึงว่าเราหรือคนอื่นเขามีสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญานั้นอยู่แล้ว เขาหรือเราจะถูกละเมิดหรือไม่ จะถูกละเมิดหรือไม่ คำว่าละเมิดก็คือเอาไปขายหรือก๊อปไปโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากคนที่เป็นเจ้าของนั่นเองนะคะ ทีนี้เราอาจจะต้องมานั่งมานั่งพิจารณาว่างานวิจัยที่เราทำอยู่ หรือผลิตภัณฑ์ที่เราทำที่เราผลิตขายอยู่ เข้าข่ายทรัพย์สินทางปัญญาประเภทใด จริงๆแล้วคำว่าทรัพย์สินทางปัญญาเป็นกรอบใหญ่ เป็นกรอบใหญ่ ทรัพย์สินทางปัญญามีหลายประเภทนะคะ และในงานวิจัยที่เราทำอยู่ หรือผลิตภัณฑ์ที่เราทำและจำหน่ายอยู่ ไม่จำเป็นว่าจะมีทรัพย์สินทางปัญญาประเภทเดียวที่เกี่ยวข้องนะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะค่อยๆอธิบาย แล้วอยากจะให้ทุกท่านนะคะ ลองนึกและจินตนาการถึงงานวิจัยที่ท่านทำอยู่ หรือถึงผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ท่านทำและจำหน่ายอยู่ ดูซิว่าลองนึกดูค่ะ ลองลองประมวลดูนะคะว่ามีทรัพย์สินทางปัญญาประเภทใดที่เกี่ยวข้องบ้าง แล้วเดี๋ยววิทยากรจะคอยถามเรื่อยๆนะคะ ว่าท่านคิดว่าผลงานที่ท่านทำอยู่จะมีทรัพย์สินทางปัญญาประเภทนี้นี้และนี้หรือไม่นะคะ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวจะไปเยี่ยมทุกท่านนะคะ ไม่ยิ่งยิ่งถ้าเกิดท่านใดที่คิดว่านั่งหลังแล้วจะรอด อันนี้ไม่รอดนะคะ เพราะว่าวิทยากรจะเห็นข้างหลังชัดกว่าข้างหน้าค่ะ อันนี้จริงค่ะ วิทยากรจะเห็นข้างหลังชัดกว่าข้างหน้านะคะ ดังนั้น